สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนล่ะครับผม ก็หวังว่าพี่น้องหลายผู้หลายคนสุหม่องหลายหม่องหลายบอนคือสีแล้วเขานะครับผม แต่พ่อใหญ่ไส้ยังท่านได้แล้วดอกยังเขาเหนียวครับผม <laughs> มื้อนี้พ่อใหญ่ไส้กับตีผ้ามาอัปเดตสถานการณ์วงเดือนยักษ์ครับผม หลังจากข้างต้นไม้ที่ล่ะ ลงใส่ต้นดูเนาะแม่แป้ง <laughs> ได้จ้างเขาเอาลง จ้างเขาขึ้นต้นดูครับผมพ่อใหญ่ไส้บ่กล้าขึ้นมาต้นสูงไง ลงจากต้นดูได้ก็เบิ้งเบิ้งโลดเบิ้งสภาพโลดพี่น้องผมบาดนี้ ข้อวงเดือนหักพับครับพี่น้องผม ขึ้นที่รี่ที่รี่ไปประมาณสามสิบชั่วโมงบาดนี้ก็ลงถอยลงใส่ต้นดูครับผมบาดนี้ก็ข้อวงเดือนหักครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไส้ก็สิได้แก้ไขบาดนี้ ตอนนี้ขึ้นบ่ได้ <laughs> ตอนนี้ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่กลายเป็นยักษ์เบิดสภาพ <laughs> หมดสภาพเอดเลียดเลยยักษ์ใหญ่เรา เดี๋ยวแก้ไขครับพี่น้องผม แก้ไขวงเดือน พระจันทร์ยิ้มบ่ออกตอนนี้กลายเป็นพระจันทร์บูดครับผม